บทที่ 4278 เสียงที่คุ้นเคย เย่เฉินรู้ว่าเฉินโต้ตัวพยายามเตือนเซียวซูหลันอย่างจริงจังว่าอย่าออกไปข้างนอกให้มากที่สุด สำหรับเย่เฉินเองเขาจะไม่ออกไปข้างนอกอย่างแน่นอนอยู่แล้ว เว้นแต่มีเหตุจำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงโอกาสที่จะพบกับครอบครัวของคุณยายโดยไม่ตั้งใจ เซียวซูหลันจะรู้เจตนาของเฉินโต้ตัวได้อย่างไรเธอพูดเกือบจะโดยไม่ได้คิดว่า คุณเฉินไม่ต้องห่วงค่ะเราจะไม่ออกไปไหน เฉินโต้ตัวยิ้มกริ่มจากนั้นมองดูเวลาและพูดว่า เย็นนี้มีแขก VIP อยู่ห้องข้างๆอีก10 นาทีพวกเขาจะมาถึงฉันต้องขอตัวไปรับพวกเขาก่อนถ้ายังไงฉันจะไม่รบกวนคุณทั้งสองแล้ว เซียวซูหลันพยักหน้าและกล่าวว่า คุณเฉินไปทำงานของคุณเถอะทางนี้ไม่ต้องห่วงเรา โอเคค่ะ เฉินโต้ตัวพยักหน้าและพูดกับเย่เฉิน อาจารย์เย่ถ้าอย่างนั้นฉันจะออกไปก่อน หลังจากที่เฉินโต้ตัวออกไปเย่เฉินก็นั่งบนโซฟาในบริเวณมุมนั่งเล่นพลางทอดถอนหายใจด้วยอารมณ์ เมื่อเขาคิดว่าตาและยายของตัวเองจะมาถึงในอีก10 นาทีในใจเขาก็รู้สึกหวั่นไหวเล็กน้อยอีกครั้ง ในเวลานี้เซียวซูหลันเห็นว่าอาการของเย่เฉินดูเหงาหงอยผิดปกติ ดังนั้นเธอจึงขยับมานั่งใกล้ๆและถามด้วยความเป็นห่วงว่า สามีคะคุณเป็นอะไรไปเหรอ เย่เฉินยิ้มบางๆพลางกล่าวว่า คงเป็นเพราะช่วงนี้ผมวิ่งไปวิ่งมาระหว่างสองที่นี้ บางทีผมอาจจะเพลียนิดหน่อยไม่มีอะไรหรอก เซียวซูหลันกล่าวพลางโทษตนเองว่า อันที่จริงฉันคิดไว้แล้วว่าคุณจะต้องเหนื่อย ไหนจะวิ่งไปวิ่งมาอีกทั้งยังต้องขับรถมาจนสุดทาง เท่านั้นยังไม่พอคุณยังพาฉันไปเที่ยวอีกตั้งหลายที่ มันก็เป็นธรรมดาที่จะต้องเหนื่อย หลังจากที่เธอพูดจบเธอรีบพูดขึ้นอีกว่า หรือพรุ่งนี้เราจะยังไม่ไปเที่ยวไหน พักผ่อนที่โรงแรมก่อนหายเหนื่อยดีแล้วเดี๋ยวฉันจะเป็นคนขับรถกลับเอง เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า เรื่องแค่นี้เล็กน้อยผมพักผ่อนสักครู่เดี๋ยวก็หายแล้วไม่ต้องห่วง เซียวซูหลันคิดว่าเย่เฉินพยายามจะฝืนทนดังนั้นเธอจึงจับมือเย่เฉินพลางพูดเบาๆว่า สามีคะต่อไปถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยให้บอกฉันล่วงหน้าโดยตรงทุกอย่างเราสามารถเปลี่ยนแผนได้ แต่เราต้องเล็งเห็นความสำคัญของร่างกายไว้ก่อนเป็นอันดับแรก เย่เฉินพยักหน้าเบาๆและพูดด้วยรอยยิ้ม ผมไม่เป็นไรจริงๆครับภรรยาขอบคุณผมเข้าใจแล้ว เซียวซูหลันให้เย่เฉินพิงไหล่ของเธอเล็กน้อยและพูดเบาๆว่า ถ้างั้นอย่าเพิ่งคุยอะไรเลยคุณพักผ่อนไปก่อนก็แล้วกัน เมื่อเย่เฉินเห็นเซียวซูหลันเป็นห่วงใยตัวเองมากเขาก็อดไม่ได้ที่จะขยับตัว และนอนหนุนตักเธอทันใดนั้นเขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นมากอย่างฉับพลัน ประมาณ10 นาทีต่อมาการได้ยินที่เหนือธรรมชาติของเย่เฉินก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากำลังดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เมื่อฝีเท้าเข้ามาอีกเขาก็ได้ยินเสียงของเฉินโต้ตัวนายท่านอันคุณหญิงอันห้อง VIP ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในเวลานี้เย่เฉินได้ยินเสียงที่คุ้นเคยและไม่คุ้นเคย คุณยายของเย่เฉินยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า ขอบคุณนะเสี่ยวเฉิน และฝากขอบคุณนุ่นน่านด้วยว่าเราขอขอบคุณมากครั้งนี้ลำบากพวกเธอแย่เลยต้องขอโทษด้วยนะ แม้ว่าเย่เฉินจะไม่ได้ยินเสียงของคุณยายมาหลายปีแล้ว แต่เย่เฉินก็จำได้ทันที ในเวลานี้ร่างกายของเขาสั่นไหวโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะเสียงของยายเมื่อสักครู่ เซียวซูหลันที่อยู่ข้างๆถามขึ้นอย่างรวดเร็วว่า คุณสามีคุณเป็นอะไรคะ เย่เฉินดูตื่นเต้นนิดหน่อยจากนั้นก็พลันดึงสติปรับอารมณ์กลับมาพลางพูดอย่างรวดเร็วว่า ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ผมเกือบหลับไปแล้วเพียงสะดุ้งนิดนึง